แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีในเรื่องของกระแสข่าวการปรับขึ้นค่าโดยสารฉวยโอกาสในช่วงที่เกิดอุทกภัยในช่วงที่ภาคใต้เนี่ยค่ะคนที่จะเดินทางจากกรุงเทพลงไปที่หาดใหญ่ก็เหมือนท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาบอกนะคะบอกว่าอย่าฉวยโอกาสในช่วงนี้ที่จะปรับขึ้นค่าโดยสารทีนี้ในเรื่องของค่าโดยสารการบินเนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยได้มีการประชุมกับทางคณะกรรมการการบินพลเรือนนะคะโดยที่ประชุมค่ะที่ได้ประชุมกันเนี่ยมีการเห็นชอบให้ทางการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะขอโทษค่ะบริษัทท่าอากาศยานไทยให้มีการปรับอัตราค่าบริการผู้โดยสารขาออกสำหรับเที่ยวบินระหว่างประเทศนะคะจาก730 บาทเป็น 1,120 บาท ส่วนเส้นทางภายในประเทศยังคงอัตราเดิม130 บาทค่ะซึ่งในอัตราการปรับขึ้นสำหรับเที่ยวบินระหว่างประเทศเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการดำเนินการจัดรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียพร้อมกับชี้แจงอัตราที่เสนอปรับเพิ่มแล้วก็เหตุผลที่จำเป็นก่อนที่จะเสนอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อพิจารณาอนุมัตินะคะซึ่งเรื่องนี้นี่ถ้าหากว่ามีการอนุมัติแล้วก็จะต้องมีการแจ้งให้ประชาชนล่วงหน้าทราบไม่น้อยกว่า4 เดือนค่ะ ซึ่งในที่ประชุมบอกว่าในการปรับเพิ่มอัตราค่าบริการผู้โดยสารขาออกเป็นมาตรการที่หลายประเทศใช้เพื่อรองรับต้นทุนการพัฒนาสนามบินให้มีความทันสมัยแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะซึ่งจะนำไปสู่ผลดีต่อระบบเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวของประเทศในหลายด้านเช่นในเรื่องของการยกระดับความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานบริการสนามบินค่ะการรองรับการเติบโตของนักท่องเที่ยวต่างชาติรวมถึงจำนวนนักเดินทางขาเข้าประเทศไทยซึ่งคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของการปรับอัตราค่าบริการผู้โดยสารขาออกค่ะก็ใน6สนามบินตอนนี้ได้มีการเริ่มปรับไปแล้วนะคะ6สนามบินประกอบไปด้วยสนามบินกระบี่ค่ะสุราษฎร์ธานีสนามบินอุบลราชธานีสนามบินขอนแก่น สนามบินนครศรีธรรมราชแล้วก็สนามบินพิษณุโลกค่ะ และจะมีการเตรียมปรับอัตราค่าบริการใหม่นี้ในท่าอากาศยานตรังก็ต้องประกอบด้วยเที่ยวบินระหว่างประเทศนะคะปรับไม่เกิน425 บาทต่อครั้งจากเดิม400 บาทและสำหรับเส้นทางภายในประเทศเนี่ยเป็นไม่เกิน75 บาทต่อครั้งนะคะจากเดิม50 บาท ค่ะมีเสียงท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
เหตุผลในการพิจารณาคือการที่ AOT เขาได้มีการทำประชาพิจารณ์แล้วก็สรุปตัวอย่าง ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางและเข้ามาในประเทศไทยและเดินทางกลับ ก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับชาวต่างชาติไม่ขัดข้องพร้อมที่จะจ่ายเพิ่มจาก 730 บาทเป็น 1,120 บาท ส่วนคนไทยที่เดินทางไปต่างประเทศ เขายินดีพร้อมที่จะให้เพิ่ม